สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับตะลอนแลนด์นะ เหนื่อยมากเลย จะกลับมาที่หน้าห้องนะทุกคน เพราะว่า ไปรษณีย์โทรมาว่า มีกล่องพัสดุจากไทยมาส่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลยตรงกับพักเที่ยงพอดี ก็เลยเข้ามารับของได้นะทุกคน เดี๋ยวแจ็คจะให้ดูของนะครับ นี่นะครับทุกคน กล่องใหญ่ไหม โห เดี๋ยวแจ็คขอเอาของเข้าห้องก่อนนะ นี่นะครับทุกคน เป็นกล่องเบอร์ 6นะทุกคน กล่องไปรษณีย์บ้านเรานะ ขนาด4คูณ5เอ้ย 45คูณ55 แล้วก็คูณ 40 เซนติเมตรนะทุกคน โคตรจะใหญ่เลยอะทุกคน ใหญ่มากอะ ใหญ่ ใหญ่จริงๆ ไม่รู้ว่า แม่แจ็คส่งอะไรมาให้บ้างนะ เดี๋ยวแจ็คจะพาทุกคนมาแกะกล่องไปรษณีย์จากไทยนะทุกคน ก่อนคลิปก่อนหน้านี้ก็มีแล้วแหละกล่องไปรษณีย์จากไทย แต่ว่า อันนี้เนี่ยแจ็คจะพาทุกคนมาแกะ แกะ แกะ แกะนั่นแหละครับ แกะดูอีกครั้งหนึ่งนะ คือแจ็คต้องนั่งแบบว่านั่งคุกเข่านะทุกคน เพราะว่าถ้าแจ็คนั่งเนี้ยคือ หัวแจ็คจะโผล่ขึ้นมาจากกล่องแค่นิดเดียวนะทุกคน ทีนี้แจ็คจะมาแกะกล่องไปรษณีย์ให้ดูว่าแม่แจ็คเนี่ยส่งอะไรมาบ้างนะทุกคน ไม่มีความธรรมดาในแม่แจ็คเลยนะ ดูแจ็คก็ไม่คิดว่ามันจะกล่องใหญ่ขนาดนี้นะทุกคน ค่าส่งเนี่ยอยู่ที่ 3,250 บาทนะทุกคน เป็นเงินไทยนะทุกคน น้ำหนัก มันเขียนไว้ตรงไหน แจ็คฉีกออกไปแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวแจ็คจะมาลงบอกอีกทีนึงว่าค่าส่งเท่านี้ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้นะฮะว่าค่าส่งไอ้ 3,250 บาทเนี่ยมันกี่กิโลนะทุกคน เดี๋ยวแจ็คจะลงไว้ให้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ กล่องใหญ่จริงๆนะทุกคน ต้องบอกว่าเต็มกล่องนะทุกคน นี่นะคะ นี่จะเป็น เสื้อผ้าแจ็คที่ สั่งไว้นานแล้วนะทุกคน แล้วก็เพิ่งจะมาถึง นี่เป็นของเป็นเสื้อนะทุกคน นี่ อันนี้คือ โอ้ ทุกคนนี่คือผักขี้เหล็กตากแห้งนะทุกคน แม่แจ็คทำผักขี้เหล็กตากแห้งมาให้ด้วย นี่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  นี่นะทุกคน นี่ผักขี้เหล็ก แม่บอกว่าแม่เอาไปต้มแล้วก็มาตากแห้งนะทุกคน นี่คือผักขี้เหล็กตากแห้งนะ อันที่สองก็คือ อันที่สองก็คือข่านะทุกคนข่าที่แม่แจ็คฝานฝานฝานแล้วก็ไปตากแห้งนะโหคงจะกินได้เป็นปีปีหน้ากลางปีหน้าจะสิ้นปีหน้าจะหมดหรือเปล่าเนี่ยคือเยอะมากเลยนะเท่านี้คือเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งอันที่สามนะทุกคน ไม่ใช่อันที่สามสี่เสื้อสองถุงแล้วก็อันนี้อันสองสามอันนี้อันที่สี่นะทุกคน หอมมากเลยนี่เป็นตะไคร้ตากแห้งนะทุกคน โอ้ดูสิแม่ทำมาให้อย่างดีเลยอะนี่คือตะไคร้ตากแห้งนะทุกคน นี่นะ แม่ส่งมาให้เยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมพอมาถึงแจ็คนะทุกคนแจ็คก็จะต้องเอาไอเนี่ย ซองกันชื้นนะทุกคนที่เวลาเราซื้อขนมหรือซื้อข้าวสารน่ะมามันจะมีซองกันชื้นอยู่ในนั้นแจ็คก็จะมาใส่ไว้ในนี้มันจะเก็บไว้ได้นานมากเลยนะทุกคนไม่เป็นราไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะทุกคนก็คือไม่ต้องแช่ตู้เย็น อันนี้อันที่ห้า โอ้ อันนี้คือพริกป่นนะทุกคนอันที่หกคือพริกป่นดูสิ มีทั้งแบบละเอียดมากๆแล้วก็แบบที่แม่ปั่นเองด้วยนะทุกคนนี่พริกแบบคือจะบอกว่าที่เกาหลีก็มีแหละพริกอะแต่ว่ามันไม่เผ็ดเหมือนบ้านเรานะทุกคนแล้วก็พริกที่เป็นพริกไทยที่พริกไทยพริกที่เป็นพริกไทยที่เขาเอามาขายที่เกาหลีก็มีนะทุกคนแต่ว่าแจ็คอยู่ห้องเป็นอพาร์ตเตอร์ก็คืออพาร์ตเมนต์อย่างนี้มีห้องครัวมีห้องนอนอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเวลาทำพริกป่นมันก็ลำบากถ้าเราไปซื้อเป็นซองคือหมูแอนเป็นคนที่กินเผ็ดมากๆเลยนะทุกคนก็เลยจะต้อง ใช้พริกแบบนี้แหละทุกคน อ้อแล้วก็จะบอกว่าที่แจ็คแกะกล่องไปรษณีย์วันนี้โดยที่ไม่มีหมูแอนอยู่ในคลิปด้วยก็เพราะว่าหมูแอนกินข้าวอยู่ที่โรงงานนะทุกคนแจ็คกับหมูแอนเนี่ยอยู่กันคนละโรงงานก็คือเป็นโรงงานเดียวกันแหละแต่ว่าแจ็คอะไปอยู่อีกโรงงานหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่นะทุกคนก็คืออยู่โรงงานใกล้ๆกันนั่นแหละอันที่เท่าไหร่แล้วอะ5 6ใช่ไหม2 3 4 5 6ลืมอันที่7อันต่อมานะทุกคนมีพริกป่นแล้วก็ต้องมี ว้าวข้าวคั่วนะทุกคนดูดิเนี่ยพอเป็นข้าวคั่วบ้านเราคือแบบมันหอมอะทุกคนมันหอมอะเย็นเจี๊ยบเลยอะ หอมมากเลยอะ อันนี้ก็อีกอันนึงก็เป็นขี้เหล็กนะ2ถุงเลย อันนี้คืออะไร ยังไม่รู้ว่านี่คืออะไรอ่ะทุกคน อ๋อนึกออกแล้ว อันนี้คือหน่อไม้นะทุกคน อันนี้คือหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ใช่แหละหน่อไม้ก็คือหน่อไม้บ้านเรานี่แหละแม่แจ็คเอาไปต้มแล้วก็มาตากแดดนะทุกคนให้มันแห้งนะเวลาเราจะกินเราก็ไปแช่น้ำแล้วเราก็ไปทำกับข้าวได้เลยนะทุกคนมันก็จะกลับกลายร่างมาเป็นหน่อไม้ปกตินะทุกคนอันนี้เป็นหน่อไม้ที่แม่แจ็คต้มแล้วก็คือแจ็คแช่น้ำแล้วก็ทำกับข้าวได้เลยไม่ต้องต้มน้ำทิ้งนะทุกคน อันนี้ น่าจะเป็นดอกงิ้วนะทุกคน เนี่ยดอกงิ้วที่ไว้ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับนี่น่าจะใช่แหละอันนี้แหละเนี่ย คลิปนี้เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าแจ็คกล่องมันใหญ่แจ็คต้องตั้งโทรศัพท์ไว้ไกลนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นใบมะกรูดนะทุกคนของเดิมยังไม่หมดเลยที่แม่ส่งมาให้แม่ส่งมาให้อีกแล้ว นี่นะครับทุกคนจะสังเกตเห็นว่าของในลังนี้ยังไม่หมดนะทุกคนแต่ในตะกร้านี้คือเต็มแล้วนะคะทุกคน นี่อีกนะทุกคน นี่เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าในนี้มีอะไร นี่ก็ โอ้ นี่ก็เป็นหน่อไม้ บ้านไทยหูจักอันแหนงหน่อไม้ที่มันเป็นแหนงแหนงนะพี่น้องนี่คือแหนงหน่อไม้ที่มันเป็นหน่อไม้อ่อนๆที่มันเป็นแหนงเป็นอันเล็กๆเท่านี้นะทุกคนนี่แม่จะต้มแล้วก็ตากแห้งมาให้นี่คือแบบชนิดแหนงหน่อไม้นะทุกคน อ๋อ อันนี้ก็เป็นมะละกอตากแห้งนะทุกคนนี่มะละกอตากแห้ง นี่มะละกอตากแห้ง คือเต็มแล้วตะกร้านี้เต็มแล้ว แล้วนี่ ก็มะละกอตากแห้ง <laughs> คือมะละกอตากแห้งเยอะมากเลยอะทุกคนนี่มะละกอตากแห้งนะ โอเค ก็คือสรุปแล้วเนี่ยของที่แม่แจ็คส่งมาให้เนี่ยเท่านี้แหละทุกคน แล้วก็ ที่สำคัญก็คืออ่ะ นี่น้องแจ็คฝากเคสโทรศัพท์ แล้วก็น้องแจ็คฝากเคสโทรศัพท์มาด้วยนะทุกคนนี่เพราะว่ารุ่นโทรศัพท์ที่แจ็คใช้เนี่ยที่เกาหลีมันไม่มีขายนะทุกคนก็เลย ให้น้องส่งมาให้นะเพราะว่าเคสอันเดิมมันพังแล้วนะทุกคน ก็แนบๆมาแต่ว่าถ้าเกิดให้แจ็คส่งแค่ เคสโทรศัพท์มาจากไทยแจ็คก็คงจะไม่ส่งนะทุกคนก็คงจะเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีกว่านะแล้วก็นี่คือของที่แม่ส่งมาให้ก็คือยังไม่หมดนะอยู่ในลังยังมีอยู่ก็คือเป็นห่อใหญ่นะทุกคนและนี่แหละนะทุกคนบางคนบอกว่า ทำไมแจ็คไม่ซื้อกินเลยจะให้แม่ลำบากส่งมาทำไมคือแจ็คอยากจะบอกว่า ซื้อกินเลยก็ได้นะแต่ว่าแค่เราเอ่ยว่าเราอยากกินอยากนู่นแบบ เวลาเราพูดราคาให้แม่ฟังอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบว่าโอ้ยมันแพงอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาอยากทำน่ะเขาก็บอกว่าเขาอยากทำแค่บอกเราบอกว่าเราอยากกินอ่อมขี้เหล็กบ้านเราอย่างนี้เขาก็ไปเก็บขี้เหล็กแล้วก็มาตากแหละจะไม่ให้ส่งก็ไม่ได้นะทุกคนทำแล้วนี่และนี่ก็คือ ของฝากจากไทยที่แม่แจ็คส่งมาให้ในอันนี้คือค่าส่งยังไม่รวมค่าจ้างทำเลยนะทุกคน <laughs> ค่าส่งนี่ก็เกือบ 4,000 แล้วนะคะทุกคนนี่นะฮะสำหรับคนที่คิดว่าอยากจะมาทำงานเกาหลีหรือคนที่อยู่ที่เกาหลีแล้วส่งอะไรมาได้บ้างนี่นะคะทุกคนของที่บ้านเราแล้วก็มีกินถามว่าที่ร้านไทยที่เกาหลีมีไหมมีแต่มันจะสุกเท่าเราได้กินจากของคนที่บ้านเราเขาตั้งใจทำมาให้ไหมนะทุกคนนี่นะฮะสำหรับ คนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ตะลอนแลนด์ด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าคราวหน้าเดี๋ยวเอาหมูแอนมาด้วย บ๊ายบายครับ